เมื่อกายแข็งแรงจิตมีพลังเป็นยังไงครับ ตัวเราเองเราก็จะมีความสมบูรณ์ทั้งร่างกายและจิตใจใช่ไหมครับพระอาจารย์รังสีมัน
ครับ ก็สดชื่นครับ
ใช่ครับ
สดชื่นกระปรี้กระเปร่าเนาะกายแข็งแรงใจแข็งแรงก็สดชื่นครับยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ
ฉะนั้นโควิดทั้งกายทั้งใจทำอะไรเราไม่ได้เลย
ใช่เรามีวัคซีนเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
วัคซีนทางใจถ้าเกิดเราได้มาสวดมนต์นั่งสมาธิเนาะแล้วก็มาอยู่ในกลุ่มกัลยาณมิตรด้วยกันเนี่ยมีพี่เลี้ยงที่ดีมีเพื่อนมาร่วมปฏิบัติธรรมมันอุ่นใจเห็นไหม
ครับ
ที่พระอาจารย์หลวงพ่อบอกว่าถ้าเกิดเรามารวมกลุ่มกันอย่างเงี้ย เปรียบเสมือนว่ามันมีพลังพิเศษนะครับมารวมกลุ่มกันเนี่ยอย่างเช่นอะไรอะตอนสมมุติว่าเราไปเข้าป่าเนาะ
ครับ
เข้าป่าเนี่ยถ้าเกิดเดินเนี่ยอย่างดอยอินทนนท์เนี่ยครับเดินไปคนเดียวเนี่ยกลางคืนเนี่ยไฟไม่มีเลยนะครับไฟไม่มีก็เดินเข้าป่าไปคนเดียวเนี่ยเดินไปเดินมาก็ อาจจะแวบหลัง <laughs> ชักแวบหลังเสียวนู่นเสียวนี่เนาะแต่ทีนี้ถ้าเกิดมีเพื่อนไปด้วย2คน3คน4คน5คนหรือตอนที่มาธุดงค์อินทนนท์เนี่ยมากันเป็นพันคนหลายพันคนเนี่ย
ชักเริ่มกลัว ชักเริ่มกลัว ครับ
ความกลัว
อุ่นใจ
มีแต่ความอุ่นใจความกลัวมันหายไปไหนเนี่ยนะครับมันเป็นอานุภาพพิเศษในการสำหรับรวมหมู่คณะนะครับดังนั้นเนี่ยการปฏิบัติของเราเนี่ยมันถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์มากแล้วการมาทำอย่างเงี้ยมาสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธินะครับมันได้ประโยชน์นะครับมาเสริมวัคซีนไปวัคซีนใจกันก็ถือว่าเราสร้างความสดชื่นให้ทั้งร่างกายและจิตใจกันนะครับ
ถูกต้องครับ
ดังนั้นแล้วเนี่ยยังมีเวลาอยู่นะครับก็จะได้พอเราได้รับทราบประโยชน์ของดีแล้วเนี่ยก็ได้เชิญชวนกันนะครับเชิญชวนกันมา ร่วมกันปฏิบัตินะครับกับการปฏิบัติธรรมเนี่ยทำดี101วันบูชาคุณแม่พ่อสานต่อปณิธานเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังของเรานะครับทีนี้ก็ได้มาร่วมเชิญชวนกันเหมือนเราได้รับประทานอาหารของดีแล้วก็เชิญเพื่อนเชิญญาติพี่น้องเชิญคนรู้จักก็มีหลายท่านนะโทรมาหาทางพี่เลี้ยงโทรมาหาทางอาจารย์ป้อมอย่างเงี้ยก็บอกโอ้โหดีมากเลยได้มาสวดมนต์ทีนี้เนี่ยลงตาราง <laughs> ลงตารางเอ๊ะลงยังไงเนี่ยถามว่าคุณยายทำยังไงบ้างยายก็มาร่วมสวดมนต์นะตอนเช้าตอนค่ำก็มาไหมมา แล้วระหว่างวันล่ะ ยายก็ทำสมาธินะแต่ว่าไม่ได้ทำ5นาทีอ่ะทำที15นาทีแล้วทำกี่ครั้ง3ครั้งก็เท่ากับว่าทำทั้งวันเลย
ครับ แต่ทั้งวันฮะเพราะคุณยายคุณป้าว่างครับอยู่บ้านเฉยๆเป็นผู้สูงวัยฮะ
ทำทั้งวัน นะครับ ครับ ใช่ก็มาช่วยกันปฏิบัติเอ๊ะแล้วอย่างนี้จะลงตารางยังไงทางก็มาถามทางอาจารย์ป้อมอาจารย์ป้อมก็โอ้ยคุณแม่ลงไปเลยอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าไม่ใช่ว่าตอนเช้า ตอนค่ำนะครับอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้ไม่ใช่วิธิสาคุณแม่เป็นลง ในส่วนของตามอัธยาศัยก็ไปลงคะแนนตามนั้นเลยนะครับดังนั้นในส่วนลงคะแนนเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะมาอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งก็จะได้ร่วมมาทำอะไรดีอะมาร่วมมาทำข้อมูลเนาะมาเป็นสถิติ
นั่นก็หมายความว่าถ้าช่วงเช้าที่เราสวดมนต์ทำวัดเช้าแล้วระหว่างวันเราทำวิธีสา
ครับ ครับ
แล้วช่วงเย็น1 ทุ่มเรามาสวดมนต์อีกครั้งหนึ่งนั่นก็หมายความว่าตรงนี้คือตามตารางถูกไหมครับ
ตาม ใช่ครับก็คือ3ช่องเนาะเพราะว่าอันนี้เราเกิดจากการพัฒนาก็คือเรียกว่า
ครับ
copy and development
<laughs> ครับ
<laughs> มีใครแนะนำสิ่งที่ดีมาเราก็ไขว่คว้าไว้
ครับ
ช่วยกันว่าอะไรให้มันง่ายขึ้นเนาะเพราะว่าอันนี้ก็มาแค่ติ๊กก่อนถ้าเกิดมาร่วมตอนเช้าก็ติ๊กตอนเช้าไปมาร่วมตอนค่ำก็ติ๊กตอนค่ำวิธีสากี่หนก็ใส่วิธีสาไป3หน2หนนะครับก็ใส่ไปแล้วทีนี้ถ้าเกิดนอกเหนือจาก3ส่วนนี้นอกเหนือจาก3ส่วนนี้นะครับก็จะเป็นการปฏิบัติตามอัธยาศัยละ
ตามอัธยาศัย
ทีนี้ก็ไอตัวเลขที่บวกนั่งสมาธิเดินจงกรมอะไรกี่นาทีเนี่ยก็ถ้าเกิดนอกเหนือจาก3ส่วนนี้นะครับก็คือตอนเช้าตอนค่ำแล้ววิธีสาเนี่ยถือว่าเป็นตามอัธยาศัยนะครับส่วนที่ลงตารางไปแล้วเนี่ยตั้งแต่อาทิตย์ก่อนถึงปัจจุบันเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ
แล้วไอ้ตัวเล
เราก็ไปเริ่มใหม่วันจันทร์นะครับ
ขที่เป็นตามอัธยาศัยนี้เราเอามารวมกับ ตามตารางไหมครับ3 อย่างที่ว่า
ตามไม่ต้องรวมเลยครับ
ไม่ต้องรวม
ใช่เพราะไอ้ตามตารางเนี่ยเดี๋ยว ทางวัดเทพมีระบบ IT เป็นอย่างดีนะครับเป็นระบบดิจิตอลทุกอย่างเนี่ย อัตโน
อัตโนมัติเลยฮะ
มัติอัตโนมือ <laughs> ต้องมานั่งกดจิ้มจิ้มกันนะครับ
ครับ
<laughs> ทีนี้ก็ขอแค่ติ๊กอย่างเดียวเนาะจะได้นับสรุปง่ายๆว่าวันนี้กี่ครั้งวันนี้กี่หนอย่างเงี้ยมาร่วมเช้ากี่ครั้งมาร่วมค่ำกี่หนแล้วก็วิธีสากี่ครั้งอันนี้เป็นหลักใหญ่ใจความแล้วนะครับเพราะว่าเราได้ข้อมูลตรงส่วนนี้จะได้นำมาวิเคราะห์ต่อของฝ่ายวิชาการ
ครับ ครับ
ซึ่งก็จะมีทางทีนี้ทางวัดเทพเจดีย์อาจารย์ก็ได้รับความอนุเคราะห์นะครับจากสถาบัน พระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะครับก็นำโดยทาง รองศาสตราจารย์ดร.ดุษณีธนบริพัตรอาจารย์สุจิตา สุคนธมัตแล้วก็ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กันกนิษฐ์ขวัญพฤกษ์นะครับอันนี้ก็จะเป็นทีมดำเนินงานในเรื่องของการวิจัยเชิงวิชาการจะนำข้อมูลเนี่ยจะได้มาพิสูจให้กับทางพวกเราดูนะครับว่าแต่ก่อนเนี่ยครูบาอาจารย์ก็บอกมาปฏิบัติเนี่ยมันจะเพิ่มความสุข
อ๋อ ครับ
มาปฏิบัติแล้วมันจะคลายทุกข์ทีนี้ปกติเราก็พูดอย่างเดียวนะครับครูบาอาจารย์ก็จะพูดให้ฟังแล้วถ้าเกิดผู้ปฏิบัติจริงๆเนี่ยก็จะเรียกว่ายังไงดีก็จะได้ทราบอยู่แล้วว่าได้ผลตรงนี้จริงๆนะครับทีนี้ก็ทางอาจารย์ต่างๆเนี่ยก็ได้มาช่วยกันจะนำข้อมูลที่พวกเราได้อนุเคราะห์ทางวัดเทพเจดีย์อาจารย์เนี่ยจดบันทึกนะครับจดบันทึกไปแล้วจะได้เป็น database นะครับไว้สำหรับนาวิเคราะห์และจะได้อ้างอิงต่อไปว่า เรามาปฏิบัติแล้วเนี่ยการปฏิบัติสมาธิการเดินจงกรมนั่งสมาธิเนี่ย มีผลอย่างไรต่อค่าความสุขนะครับ
มันมีตัวค่าเป็นดัชนีชี้วัดใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันจะเป็นเชิงวิชาการแล้ว
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเป็นเพียงแค่ปฏิบัติแล้วรู้ได้เฉพาะตนแต่ตัวนี้มันจะมีเป็นตัวชี้วัดว่าอ๋อสิ่งที่เราทำไปนั้นเนี่ยมันตีเป็นเหมือนกับประเมินเป็นตัวเลขได้ประมาณเท่าไหร่อย่างไร
ครับ ใช่ครับอันนี้เรา
เหมือนจับต้องได้นะครับ
ใช่ครับทีนี้เราจะได้มาร่วมกันบันทึกสถิตินี้ด้วยกันแล้วก็มาร่วมทำงานวิจัยเชิงนี้ด้วยกันเนาะทำแบบ
ครับ
เป็นงานเชิงวิชาการนะครับซึ่งอันนี้ก็ได้ความเมตตาจากอาจารย์ณรงค์ทัศนธิพันธ์เนี่ยก็จะเป็นหัวหน้าโครงการของอันนี้นะครับก็เป็นทีมอาจารย์ลาดกระบังเนี่ยเป็นศิษย์เก่าลาดกระบังครูบาก็เป็นศิษย์เก่าลาดกระบังเหมือนกันก็
โอ้ครับ
เลยว่าประสานงานกัน
ก็เลยได้รับความอนุเคราะห์นะครับ
ใช่ทางอาจารย์ต่างๆก็เป็นลูกศิษย์พระอาจารย์หลวงพ่อครับก็เห็นว่างานนี้เป็นงานบุญงานกุศลเนาะที่ได้มาช่วยกันนะครับมาทำแล้วประโยชน์
แล้วไม่ว่าเราจะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็แล้วแต่เพราะว่างานที่เราทำปัจจุบันนี้ก็ถือว่ามีความใหญ่พอสมควรนะครับเพราะว่าด้วยจำนวนคนหมู่มากทำให้
ครับ
มันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องทำต้องเตรียมการ
ครับ
คนที่อยู่เบื้องหลังก็อีกมากมายที่ไม่ได้ออกมาสื่อ หน้าจอให้ทุกท่านได้รับรู้
ครับทีนี้เนี่ย
รวมทั้งรายชื่อด้วยเพราะฉะนั้นมัน่ก็คือเป็นสิ่งที่
ใช
เราต้องใช้สรรพกำลังหลายอย่างนะครับ
ครับ และทุกอย่างนี่มาด้วยจิตอาสาเนาะมาด้วยฉันทะมาด้วยความรู้สึกว่าสิ่งนี้มันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม
ถูกต้องครับ ครับ
เพราะเราทำข้อมูลต่างๆเนี่ยมันก็เป็นการช่วยยืนยันคำสอนครูบาอาจารย์เป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา
ครับ
วันหน้าฝรั่งมาเห็นก็โอ้มีโครงการดีๆอย่างนี้ด้วยเด็กเยาวชนมาเห็นอันนี้มันก็มี factor นะ
ครับ
ดังนั้นถ้าเกิดเขาจะค้นหาความสุขหรือพยายามจะ ค้นหาความสุขหรือปฏิบัติยังไงก็อย่างน้อยมีหนึ่งแนวทางเป็นหนึ่งปัจจัยก็ได้มาร่วมสวดมนต์นั่งสมาธินะครับทีนี้เนี่ยมาลงรายละเอียดของค่าของความสุขค่าของความสุขนะครับอันนี้ก็อยากอธิบายง่ายๆนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรไม่ ได้มีอะไรอะทุกอย่างมันง่ายนะครับเพราะว่าเรามาพยายามเนี่ยทำให้ง่ายที่สุดนะครับแต่ทีนี้เราทำงานแล้วเนี่ยก็จะพยายามให้เกิดประโยชน์ในหลายมิติ
ครับ
เนาะเหมือนปล่อยนกเปิดกรงทีเดียวก็ได้นกปล่อยนกได้หลายตัวนะครับดังนี้นะไอ้เรื่องของค่าบันทึกแห่งความสุขนะครับที่มีในช่องตารางเนี่ยหลังจากที่เราลงข้อมูลแล้วเนี่ยจะมีระดับความสุขครูบาขออธิบายเพิ่มเติมดังนี้นะครับในระดับ0ถึง2เนี่ย เปรียบเทียบยกตัวอย่างเนาะยกตัวอย่างเหมือนสมมุติคนป่วยไม่สบายเนี่ยเหมือนโอ้โหกังวลมากที่สุดเลยเอ๊ะป่วยแล้วตอนนี้จะเป็นยังไงไหมจะหายไหมเผลอเมื่อไหร่ก็คิดไปเมื่อนั้นน่ะอยู่ไม่ได้
ครับ
อยู่ไม่ได้เลยนึกถึงเมื่อไหร่มันมีความกังวลใจมากถึงมากที่สุดเลย
ครับ
ทุกข์ใจก็เหมือนเปรียบเสมือนว่าอาจจะผู้ป่วยใหม่ๆอ่ะยังไม่รู้อะไรเป็นอะไรอันนี้เป็นระดับ0ถึง2ถ้าเกิดว่าใครมีค่าความสุขอย่างรู้สึกอย่างนี้อยู่ก็ลงไปตามความเป็นจริงเลยนะครับต่อมาเป็นระดับ3ถึง4ระดับ3ถึง4เนี่ยก็เปรียบเสมือนคนที่ป่วยนะครับแต่ทีนี้เริ่มผ่านระยะมาแล้วผ่านระยะมาเริ่มคุ้นเคยกับว่าตอนนี้ก็เริ่มเข้าใจแล้วความกังวลก็ลดลงแต่ว่าก็ยังคิดมากอยู่เอ๊ะอะไรจะเป็นยังไงเนาะเผลอเมื่อไหร่ก็มาคิดเมื่อนั้นแต่ก็ยังพอ ยับยั้งได้หน่อยละนะครับ
ทุเลาลงไปเล็กน้อย
ทุเลาลงไปเล็กน้อยนะอันนี้ก็เป็นค่าความวิตกกังวลนะครับ
ครับ
แล้วระดับ 5 ถึง 6 เนี่ยถ้าเกิดเราเห็นแสงสว่างแล้วเริ่มแบบเฉยๆแล้วอันนี้เรา
เสมือนว่าได้รับยาไปบ้างบางส่วน
ใช่เหมือนสำนองว่าเราก็รู้แล้วไม่ได้ไม่ระวางใจได้แล้ว
ครับ
ระวางใจได้แล้วก็รู้สึกวางใจแต่ว่าก็ยังไม่คลายทุกข์นะ
ครับ
เพราะป่วยก็ยังป่วยอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นระดับ 5 ถึง 6 แต่ไอ้เรื่องความวิตกกังวลเนี่ยมันก็จะลดน้อยลงหรือว่ามีข่าวสารอะไรเข้ามาเราก็ มันฟังบ่อยๆมันก็ชิน แต่ถ้ามันก็ทุกข์
รู้สึกว่าจะพอจะแยกแยะได้บ้างแล้วว่าอะไรเป็นอะไร
ใช่ ใช่ครับอันนี้คืออยู่ระดับกลางๆแต่ทีนี้ถามว่ายังทุกข์อยู่ไหมมันก็ยังทุกข์ใจเพราะมันก็ยังคาใจอยู่
ครับ ทุกอยู่ครับ เพราะโรคยังอยู่
เพราะโรคยังอยู่อันนี้ยกตัวอย่างเปรียบเสมือนนะจะได้รู้สึกว่าไอ้ค่าตัวเลขเนี่ยมันลงยังไงนะครับ
ครับ ครับ
คราวนี้ระดับ7 ถึง 8คราวนี้รู้สึกว่า ไม่มีผลละพอเรามาปฏิบัติมากๆเรามีความสุขอยู่เป็นทุนเดิมแล้วรู้สึกเหมือนหายจากโรคแล้ว
เหมือนไข้เริ่มลดอุณหภูมิลงแล้ว
จะยังไงหายไม่หายแต่ใจมันไม่ทุกข์ร้อนแล้ว
ครับ
ใจไม่ทุกข์ร้อนทีนี้ก็ไอ้ความกังวลเรื่องราวต่างๆไม่เอฟเฟกต์กับร่างกาย
ครับ
ไม่เอฟเฟกต์กับจิตใจอันนี้เป็นระดับ 7 ถึง 8 ก็ถือว่ามีความสุขมากแล้วนะครับส่วนระดับ 9 ถึง 10 เนี่ยโอ้โหเป็นระดับมากที่สุดก็คิดว่าเป็นผู้ที่มาร่วมปฏิบัติสวดมนต์เนี่ยนะครับเป็นระดับ 9 ถึง 10 เพราะว่าสวดมนต์จนมีพลังจิตสูงและมีความสุขมากเรื่องราวอะไรต่างๆมาสบาย
ครับ
ไม่กังวลนะครับเพราะเราอยู่เหนือเมฆเรื่องอะไรต่างๆเราก็ไม่มีกระทบจิตใจเรามีแต่ความสุขความเจริญ
สิ่งใดๆเข้ามาก็ไม่สามารถทำให้เราเกิดความหวั่นไหวได้ประมาณนั้น
ใช่ครับใช่อันนี้คือเป็นค่าระดับของความสุขอันนี้ก็ถือว่าเรามาทำกิจกรรมเพิ่มเติมได้เรียนรู้เพิ่มเติมกันนะครับก็ถือว่าเป็นของเล่นใหม่แล้วกันนะครับในส่วนนี้ก็จะได้ช่วยอนุเคราะห์ในการลงบันทึกข้อมูลอย่างเงี้ยและทางคณาจารย์จากทางลาดกระบังเนี่ยจะได้นำข้อมูลสถิติเนี่ยไปช่วยพวกเราทำงานต่ออีกทีหนึ่งเป็นผลงานร่วมของพวกเราทั้งหมดนะครับเป็นสถิติแห่งความภาคภูมิใจนะครับก็ขอให้สบายๆเนาะรู้สึกยังไงก็จดไปตามนั้นแหละครับแล้วยังไงเราก็มีพี่เลี้ยงคอยช่วยแนะนำ
อีก ขออนุญาตพระอาจารย์ครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของการที่แต่ละท่านเนี่ยได้กรอก Google Form มาแล้วทีนี้ในฐานะนักศึกษาเนี่ยก็คือเหมือนกับว่าจบภาระไปแล้วแต่ในฐานะของพี่เลี้ยงแต่ละกลุ่มก็คงยังมีความกังวลอยู่ว่าเอ๊ะเมื่อกรอกไปแล้วเนี่ยข้อมูลตรงนี้ไปอยู่ตรงไหน
ครับโอ้ในส่วนนี้เป็นเรื่องของอันนี้ละเป็นพี่เลี้ยงจิตอาสาเป็นคณะ
ครับ
เจ้าบ่าวเนาะมาคอยช่วยก็เหมือนเสมือนเป็นผู้ช่วยงานวิจัยช่วยสนับสนุนโครงการอย่างเงี้ยข้อมูลทั้งหมดเนี่ยไปอยู่ใน
ครับ
Google Form นะครับและทางพี่เลี้ยงเนี่ยฝ่าย IT เนาะจะมีท่านหนึ่งสามารถไปดูข้อมูลได้
ก็จะลิงก์ไปที่ไฟล์ Excel
ลิงก์เลยมีไฟล์ Excel ครับก็เข้ามาใน Google Form นะครับอันนี้ฟังไว้เฉยๆนะครับทางบางท่านอาจจะไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรถือว่าเป็นของเล่นใหม่แล้วกันนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่นักศึกษาปัจจุบันเนี่ยลูกๆหลานๆก็ใช้อย่างนี้กันทีนี้เราก็จะได้ตามทันลูกๆหลานๆลองมาหัดดูแล้วเวลาใช้ก็ไม่ได้ยากนะครับก็กดจิ้มจิ้มไปแล้วก็ตอบคำถามไปตามนั้นนะเดี๋ยวนี้มันง่ายครับทุกอย่างเขาผลิตมาให้มันง่ายนะครับ
สรุปง่ายๆก็คือตอนนี้ทีมงานกำลัง ทำเพื่อให้มันเป็นความสมบูรณ์ของข้อมูลทั้งหมดแล้วก็จะปล่อยออกมาให้พี่เลี้ยงได้ ได้เห็นได้รับรู้รับทราบ
ใช่ครับใช่ใน
เพื่อจะได้ชี้แจงหรือว่าไปปรับไปแก้ไขถ้ามันอันไหนที่มันไม่ถูกต้องถูกต้องไหมครับอาจารย์
ใช่ครับใช่ถูกต้องครับถูกต้องก็คือรายละเอียดในการสำหรับผู้ที่ลง Google Form นะครับก็สามารถลงรหัสนักศึกษานะครับแล้วก็ลงชื่อไว้ทีนี้ทำไมต้องเขียนรหัสนักศึกษากับชื่อเพราะบางทีคนไปลงรหัสนักศึกษาเพื่อน
ลงผิด
ลงผิดก็ไม่เป็นไรพอมีชื่อขึ้นก็จะได้รู้อ๋ออันนี้ลงผิด
ครับ
ทีนี้ก็จะได้รู้ว่าอันนี้มีคนลงผิดเราก็พี่เลี้ยงก็จะได้คอยปรับปรุงแก้ไขนะครับทีนี้เราถือว่าอันนี้เป็นงานอดิเรกแล้วกันเนาะเราจดบันทึกหลักไปแล้วนะครับใครที่ทำ Google Form ได้เนี่ยสบายไม่ยากจดลงไปตามอันนี้บางทีอาจจะมีลูกๆหลานๆช่วยแนะนำหรือพี่เลี้ยงก็ช่วยแนะนำแล้วบางอย่างเดี๋ยวเราจะมีคลิปแนะนำไปง่ายมากๆครับไม่ได้ยากอะไรนะครับเพราะว่าสมัยนี้เขาทำอะไรให้มันง่ายหมดนะครับ
เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าคลายกังวลจากโควิดมากังวลเรื่องนี้แทนไม่ขนาดนั้นไม่ต้องกังวลนะ
คิดว่าเป็นของเล่นใหม่แล้วกัน <laughs> คิดว่าเป็นของเล่นใหม่เหมือนบางทีเพิ่งได้มือถือใหม่มาเนาะบางทีเราก็ใช้เวลาศึกษาแรกๆเอ้ยมันจะยากแต่พอผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวนี้ไม่ต้องสอนแล้วติ้งต่องติ้งต่องติ้งต่องเข้าไลน์ส่งนู่นส่งนี่แล้วใหม่ๆเอ๊ะได้
<laughs> ครับ ง่ายแล้วทำได้แล้ว เล่นไม่วางมือเลยใช่ไหมครับ
โอ้มันวางไม่ได้มันติดกาวครับมันติดกาว <laughs> สะบัดไม่หลุดนะครับ
ครับ
เนี่ยทีนี้ก็อยากให้สบายๆนะครับยังไงอันดับหนึ่งยืนยันเสมอว่าเรามาปฏิบัติเพื่อ ทำดีบูชากันเนาะอันดับหนึ่งขอให้ได้เข้ามาร่วมสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธินะครับอันนี้อันดับหนึ่งแล้วก็สองเมื่อปฏิบัติยังไงก็ได้เนาะเช้าก็ได้นะครับค่ำก็ได้วิธิสาก็ได้หรือปฏิบัติตามอัธยาศัยก็ได้นะครับ
ครับ
ก็มาร่วมโครงการมาร่วมกันสร้างประวัติศาสตร์กันมาร่วมจดบันทึกข้อมูลเป็นสถิติแห่งความภาคภูมิใจด้วยกันนะครับอันนี้ว่าสามารถร่วมมาได้มาทำได้แล้วก็เรายังเปิดถึงวันที่ 9 เดือน9นะครับทีนี้ก็ทางพี่เลี้ยงทางนักศึกษาก็สามารถช่วยกันทำประชาสัมพันธ์เนาะเชิญชวนคนมาปฏิบัติธรรมนะครับในโครงการทำดี101วันบูชาคุณแม่พ่อสานต่อปณิธานเจ้าพระคุณสมเด็จพระญาณวชิโรดมพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังของพวกเราทุกท่านนะครับเราจะได้มาร่วมทำความดี101วัน
9 กันยาครับ ครับ
ทำไมต้อง101วันก็เพราะว่าทำมากๆก็ได้มากๆทำจริงๆก็ได้จริงๆ
ใช่ครับ ทีนี้เราก็ไม่รู้จะอะไรเป็นเกณฑ์เนาะก็นึกถึงพระอาจารย์หลวงพ่อเราก็เลยเอาอายุของท่านไปเป็นเกณฑ์ในการที่เราจะถวายเป็นอาจารยบูชานะครับ
ครับเพราะว่าเนี่ยอย่างที่ตะกี้พระอาจารย์หลวงพ่อท่านก็เทศบอกแล้วฟังธรรมแล้วมันก็ต้องลงมือทำนะครับเพราะพวกเราเนี่ยพอลงมือทำมันจะได้ของจริงนะครับพอได้ของจริงแล้วเนี่ยโอ้โหทุกอย่างก็จะโปร่งใสสบายสดชื่นไปหมดเลยนะครับเรามาทุกวันเนี่ยก็จะได้สะดวกสบายนะครั้บ
ครับ งั นถ้าเกิดว่าช่วงนี้นะครับระหว่างนี้เนี่ยทีมหัวหน้าทีมพี่เลี้ยงเนี่ยหากได้รับโทรศัพท์แจ้งมาว่าบางท่านยังไม่ได้สมัครบางท่านสมัครแล้วยังไม่รู้จะอยู่กลุ่มไหนถ้าท่านได้รับโทรศัพท์ก็รับเข้าไปเลยส่งลิงก์ของห้องท่านเข้าไปเลยครับให้กับนักศึกษาท่านนั้นเลยให้กับผู้ที่อยากจะร่วมในกลุ่มนั้นๆเนี่ยได้เข้าไปเลยเขาจะได้ไม่เคว้งคว้างนะครับ
ใช่ครับอันนี้เหมือนในศาลาวัดเนาะก็ท่านอยู่แถวหลังศาลาเปิดประตูหลังศาลาไปเลยครับ
ครับ
เปิดประตูหลังศาลาเชิญเชิญเชิญเข้ามานั่ง
พร้อมรับทุกคนเลยครับ
พร้อมรับทุกคนเพราะอันนี้เป็นสะพานบุญเนาะเรากำลังพาคนทำความดีอยู่นี่พาคนไปขึ้นที่สูงนะครับดังนั้นอาจจะใช้พลังงานนิดนึงในการขึ้นที่สูงแต่ว่าพอขึ้นไปแล้วเนี่ยโอ้โหมันคุ้มครับมันคุ้มอย่างพระอาจารย์หลวงพ่อท่านก็บอกแล้วมาปฏิบัติตัวเนี้ยมันอาจจะเหนื่อยนิดนึงในตอนแรกเนี่ยต้องใช้ความพยายามนิดนึงนะครับแต่พอทำได้แล้วเนี่ยโอ้พวกเราก็จะภูมิใจ
แล้วจะมีความสุขด้วยเนี่ย
ครับเราก็จะภูมิใจว่าเป็นคนที่ชนะแล้วนะครับยังไงเนี่ยเราก็จะฝ่าวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะครับมาร่วมกันสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมกับวัดเทพเจติยาจารย์นะครับซึ่งวันนี้นะครับก็จะเป็นการสวดพลจักรนะครับ
เจติอาจารย์ครับ
สวดมนต์บทพลจักรนะครับโดยพระอาจารย์พิชิตขันติชโยนะครับในวันอาทิตย์เนี่ยนะครับก็จะลำดับต่อไปเนี่ยก็จะได้เป็นการเข้าสู่ของการสวดมนต์ในช่วง รอบ1 ทุ่มนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทางพี่เลี้ยงทุกท่านเนาะที่ยิ่งรับโทรศัพท์สนุกสนานและอนุโมทนาบุญกับทางผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านนะครับเข้ามาแล้วเนี่ยสุขกายสุขใจนะครับมาสวดมนต์กับคณะสงฆ์วัดเทพเจติยาจารย์ที่นี่มีแต่ความชุ่มชื่นที่นี่มีแต่ความร่มเย็นนะครับที่นี่มีแต่ความสบายใจนะครับมาปฏิบัติธรรมแล้วก็จะ
โดยเฉพาะวันนี้ใช่ไหมพระอาจารย์ฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนยันวันนี้ตลอดทั้งวันมีความชุ่มชื้นมีความร่มเย็นใช่ไหมครับ
ใช่ครับโอ้โหอยากให้เห็นบรรยากาศที่นี่จริงๆเนาะเดี๋ยวรอโควิดซาซาแล้วเนี่ย
เดี๋ยวรอโควิดนะครับวัดเทพมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลารอรับทุกๆท่านนะครับ
ครับ เรียนเชิญเจริญพรนะครับถ้าเกิดโควิดซาซาแล้วเนี่ยก็จะได้ขึ้นมาปฏิบัติธรรมด้วยกันและยิ่งหน้าฝนหน้าหนาวเนี่ยโอ้เขียวชอุ่มเขียวขจีแล้วก็อากาศเย็นสบายนะครับวัดเทพเจติยาจารย์เนี่ยเป็นสถานที่สำคัญนะครับก็ขอให้มาโควิดจางแล้วเตรียมตัวกันนะก็คิดว่าเราก็จะเข้าที่เข้าทางโควิดจางเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวได้มาเจอกันนะครับที่วัดเทพเจติยาจารย์นะครับลำดับต่อไปก็จะขอเชิญนะครับเข้าสู่การสวดมนต์ในรอบ1
ครับ
ทุ่มต่อไปก็จะขอเรียนเชิญทางพิธีกรได้ดำเนินรายการต่อไปครับ
ครับสวัสดีครับ